นี่ มันมีอีก
Här. Oh, där.
โอ้ย มันมีเยอะอยู่เนาะลูกเนาะ อ่ะ
Jag lucky, jag hittade det där så.
ดอกมาเริ่มเทิ่มเลยลูกเอ้ย
Jag är lucky.
เออ ทำไมเธอเก่งจังเลยลูก
Vänta, jag ser.
อันนี้มันมีอีกนี่ นี่ นี่ มันอยู่ในหลืบนู่นนะ ฮะ
Vet du, det finns
ฮะ
någonting kvar.
ไหน มาดู
Kolla, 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 kolla.
เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย
Mamma, kolla,ฮะ Kolla det där.
เดี๋ยวมามาดูกันเด้
Men kolla. Jag ser någonting som kan inte äta.
โอ้ย กินได้ อันไหน
Kolla, kolla, kolla.
ก็เอาออกสิลูก เอาออก
Ser du? Ser du?
เออ มาม่าออก ระวังยุงด้วย ยุงมันไปหาอยู่แล้ว
Det finns en snigel så.
ไหน สนิเกอยู่ไหน
Här, här, här.
ไหน
Så där.
โอ้ มันตัวเล็กๆ นี่เหรอ เออ
Jag ser.
คลิปสิยาวก็ย้อน
Och jag ser någonting som crawling
เอามาเอาออกให้แล้ว เอามาออกแล้วลูก อ่ะ ซะ
Jag tror det finns mer.
เห็นไหม อ่ะ อันนี้ก็ออกแล้ว
Jag tror det finns mer där.
จ้ะ โอ้ ได้พอแกงอยู่พี่น้องจ้ะ
Det finns mer.
เห็นไหม อ่ะ พุ้นน่ะ ได้แม่นหน่อยเด้อ พอแกงบักใหญ่อยู่ ไป
Ja, det blir något kvar. Kolla.
ไป เราจะไปหาแล้ว หาที่อื่นแล้ว
Ser du någon svart?
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
Det är klar.
ไป ไปลุยกันต่อนะคะ ไปพี่น้องจ้า ได้แล้ว เอามาให้มาม่าดูหน่อยสิคะ ไม่ทำอย่างนั้นค่ะ นี่ หากับเจสันหน่อยพี่น้องเอ้ย ได้พอแกงอยู่ค่ะ ไปแล้ว นี่ล่ะป่า ไป ลุยหาอีกมึงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้ ไป ว่าแล้วมันต้องมีอีก นี่ไง <laughs> นี่ไง ว่าแล้วว่ามันต้องมีอีก หาเอาดูอีกสิ มันต้องมีเพื่อนมัน ต้องมีเพื่อนเห็ดลูก นี่ <laughs> ว้าย
Jag ser någonting.
ไม่มีเหรอ มันต้องมีลูก พ่อเธออยู่รถนุ่น พ่อเจสันอยู่รถพี่น้องจ๋า ไป หาต่อ เพิ่นเก็บผลไม้
Det här.
นี่ไง นี่ คุณลูกอะ ผลไม้ป่าพี่น้องจ๋า แม่เจสันก็จำชื่อบ่ได้ แม่นชื่ออีหยังเนาะป่านนี้เนาะ นี่ กินได้เด้อจ้ะเด้อ เป็นผลไม้ นี่ จังเถอะ เอานี่ ให้เจสันหน่อย ฮะ ไป
Äpple.
มันไม่ใช่ อ่ะ กิน กิน ถ้าจะกินก็กิน กินดีๆ ไปหาเห็ดต่อ ไป เดินเลาะป่าไปบัดนี้พี่น้องจ๋า เห็ด ผลงานที่ได้วันนี้ นี่ กะต่าน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้พอแกงจ้ะ ฝีมือแม่เจสันกับเจสันน้อยหั่นตั๋ว ไป เห็ดนาแลก็มีนะคะ
Du inte plocka.
เอาไหม
Ja.
เอานะ โอเค ไป ไปพี่น้องจ๋า จบคลิปสั้นๆ หาอีกรอบนึงเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ รอบนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย